ครับ โอ้ นะครับผม งานสุดท้ายนะครับ ผมว่า รับจ้างพ่นนะครับผม ได้ 100 กว่าไร่แล้วปีนี้นะครับผม รับจ้างพ่นไร่ละจักบาทเนี่ย ไร่ละจักบาท เอ้า ไม่รู้อีก จ้างอะไรคือไม่รู้อะ อ๋อ แล้วมันงานสุดท้ายนะ FC นะ เพราะว่าพ่นเช้านี่คงไม่ไหวเลยนะ FC เกิด นะครับผม บ่าวเหี่ยวก็ลิ้นพันแล้ว บ่าวเหี่ยวลิ้นพันแล้ว บ่าวเหี่ยวลิ้นพันแล้ว รับจ้างครับผม วันนี้รับจ้างพ่นดีเพราะ เพราะว่ามันโคกนี่ใส่แต่เพิ่นพ่นคนเดียวครับผม นี่สีแดง <laughs> เถ้าแก่อะไรแล้วก็สิ นะครับผม โอ้ เอาแม่ แม่นเป็ดบ่ถือแม่นเอาตาลายบ่บ่ โอ้ แม่นบ่เอ้ย บ่าวเหี่ยว โอ้ย เล่นหน้าบ่าวเหี่ยวหมดครับนี่ มื้อนี้ หน้าลายนะครับผม โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ย ปิดบ่ถืกฮูบ่ถืกปองเพิ่นว่า เอาเข้าไป ในเป็นงานสุดท้ายครับ นาปรังปีนี้นะครับผม ปิดท้ายช่วงเดือนมกรานะครับ กลางเดือนมกรานะครับ เกี่ยวก็ประมาณเดือน อีก 3 เดือนนะครับ อีก 3 เดือน ก็มกรา กุมภา มีนานะครับผม ปลายๆ มีนานะ FC นะ เก็บเกี่ยวนะครับผม ข้าวอายุก็ประมาณ 100 วันนะครับ FC โอ้ เจอตุ๊กแกครับ ตุ๊กแก ตุ๊กแกนะ <laughs> เนี่ยตุ๊กแกหน้าเนี่ย ตุ๊กแก ตุ๊กแกเอ ตุ๊กแกเอ นะ FC นะ อันนี้บ่าวเหี่ยวนี่
ใครเป็นคนพ่นนะ มาบ่าวผม
ก็ยื้อเลย ก็ยื้อเลย <laughs> อันนี้น้อง
น้
องนิ้ง เราจ้างพ่นอย่างเดียวเลยทีนะ ได้ 100 กว่าไร่แล้ว เพราะว่าปีนี้ได้ 100 กว่าไร่แล้วพ่นน่ะ ว่าฝีมือครับ ฝีมือ พ่นฝีมือครับผม ก็อาศัยเพิ่นครับผม ราคาเนี่ยจะได้ ราคาจ้างเพิ่นจะได้
ฮะ
จ้างจะได้ราคา
กันเอง
เอา กันเอง กันเอง จะว่ากันเอง
คนรู้จักกันกันเอง
โอ้ มันเองเลยครับ
ถ้าว่าคนรู้จักก็ไร่ละ 100
ไร่ละ 100
คือว่า กันเองอะ คือว่า
โอเค
มันได้ 3 ไร่ 3 ไร่ก็ 200 ก็เอา
อ๋อ ไปมาคุยแล้ว คุยเนาะว่าจะบาท จะบาทเนาะ
คือทีมงานเดียวกันไง คือว่า คือ
ทีมงาน
ถ้าคนรู้จักอะ ไร่ละ 100 อะ ตีงั้นไง
ไร่ละ 100 อันนี้ได้ว่าไร่หนึ่งนี่
ฮะ
ไร่หนึ่ง
สองงาน
ไร่หนึ่งนี่น้ำมันเขาบ่ น้ำมันเฮา
น้ำมันเจ้าของอีกเลยเนาะ เขามีแต่เป่าอย่างเดียว
เครื่องเขามีเครื่อง เครื่องกระเป๋า โอ้ นะครับ ไร่ละ 100 ครับ ถ้าว่ากันเองก็คุยได้ครับ คุยได้ครับ แต่ว่าถ้าจ้างนอกสถานที่ก็ไร่ละ 100 นะครับผม น้ำมันก็เจ้าของนาครับ เจ้าของนา เจ้าของเขานะครับผม FC นะครับผม เพราะว่าการพ่นให้พอดีก็ต้องใช้ประสบการณ์นะ FC นะ นี่ แต่พ่นมันเป็นก็เกิดหัวล้านหัวโปกไปนะครับผม หัวโปกหัวล้านไปมันก็บ่งามนะครับ FC นะ นี่รอยนะครับนี่
นี่รอย
นี่รอยของแท้เลย นะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ